Ap Shop หน้าไม้ยิงปลาค่ะ วันนี้จัดส่งงานสวยๆอีกลำที่เป็น งานสเปคใกล้เคียงกับงาน standard นะคะ ในลำประดู่ ที่เรียกได้ว่าประดู่ตับควายนะคะ ตัวนี้สีของเขาจะมีความเข้มแดงนะคะกว่าประดู่ทั่วๆไป นะคะ ที่เห็นในรูปอาจจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวจริงของเขาเนี่ยสีของเขาเข้มมากๆเลย ในส่วนของตัวนี้นะคะ ระยะชัก 65 ทิ้งปลาย 40 นะคะ ปีกเป็นปีก ตัว ได้สีกัดลายนะคะ ที่ ตัวนี้ ราคาเพิ่มขึ้นมาไม่กี่บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของใส่ประกบปีกน็อตไทเทเนียม งาน ประมาณนี้นะคะ สำหรับในลำที่มีประกบปีกนะคะน็อตไทเทเนียมเพิ่มขึ้นมา 600 นะคะ แล้วก็ตัวชุดศูนย์ชุดไกไกระฆังนะคะ ก็งานก็จะเนียบๆเนียนๆแบบนี้เลย เซฟข้างบูททองเหลืองนะคะ อันนี้ก็การฝังบูทก็ค่อนข้างที่จะแนบเนียนนะคะ ไม่มีรอยต่อนะคะของตัวระหว่างเนื้อไม้กับตัวบูทนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบเนียนทุกจุดนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นในลำแบบนี้นะคะ ราคางานถ้าไม่เกี่ยวกับปีกนะคะ ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 7,500 นะคะ ชุดศูนย์ชุดไกใช้ชุดเดียวกันกับงานท็อปนะคะ เป็นสเปคที่น่าใช้เลย สเปคสำหรับใช้งานนะคะ การเข้ากระโจมเข้าเหลี่ยม นี่นะคะ ก็ชิดสนิททุกจุด แทบไม่ทิ้งรอยกาวนะคะ ในระหว่าง ตัวชุดศูนย์นะคะ กับตัว ขายึดนะคะ เรียบเนียนนะคะ ก่อนที่จะมาทำการเก็บงานสีนะคะ เราก็ได้ยิงเทสไปแล้วนะคะ งานก็ เรียบร้อยดีนะคะ ยิงตรงปกติ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจ ทักสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคิวงานหรือการใช้งานหน้าไม้นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีที่ช่างนะคะจะให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ